หมูยอ หมูยอบ้านเฮา แต่เนื้อล้วนๆเลย เพิ่นบ่ใส่แป้งหลาย ใส่แป้งหลายบ่แซ่บเลย เป็นเนื้อกับเอ็น เอ็นมันบ่ มันเอ็นมันดอกเอ็นงัว โอ้มันเอ็นหมู หมูยอมาเอ็นงัว พริก เป็นโคโลเคลอยู่พริก มาตำถาด ต้นหัวมา ฝนตก อืม เมื่อวันก่อนไปซื้อ ไปซื้อต้นผักละมาปลูก ผักขาผักเพคาไหมอืม ผักเพคา กระถางบอกไง พ่อใหญ่ยกขึ้นรถ ยกขึ้นรถขาแพง ขาแพงเลย ขาแพง ขาแพงพิงเส้นพริกย่างไม่ได้เลย กระเพกกระเพกกระเพก เลยผัวขาเป๋ละบัด ย่างไม่ได้เต้นไม่ได้ละบัดนี่ผู้ใดสิบอกให้พ่อใหญ่เต้นให้เบิ่งเต้นไม่ได้เด้อเด้อ ว่ามันสิเพิ่นนั่นหมอบอกว่าประมาณหกอาทิตย์จังสิย่างแบบว่า จังสิย่างปกติได้หกอาทิตย์พ่อใหญ่ว่าข่อยสองสามมือเพิ่นเพิ่นเพิ่นใจใจเพิ่นน่ะ ใจเพิ่นได้แต่ว่าขาเพิ่นบ่ได้ไง ไปซื้อ อยู่น้ำพี่เพิ่นนั่นร่วง เลยไปน้ำตัวเมือง ขี่รถไป เพิ่นเป็นคนลำปาง เป็นคนลำปางลำปาง เพิ่นมีสารพัดต้นไม้ไปซื้อน้ำเพิ่น ได้ต้นผักหวานมาสองต้นต้นน้อยๆอืม อย่ามันตายอยู่ไม่ใช่ปลูกดอกมันหนาหนาว ใช้กระถางไว้ ใช้กระถางไว้ใส่ลงรถไว้ไว้ลงรถนั่นไม่มีฝนตกความหนาวพร้อม ย่านมันแบบมันหนาวค่ะเอาไว้ลงรถเลย แต่ว่า ต้น ผักเพคาน่ะ ผักขาผักเพคาเอาไว้ข้างบ้านต้นบางใหญ่หนึ่งพอใหญ่ยก จนขาแพงเลยขาขาเข็ดเลยนะใครอึ้งลึง ย่างบ่ได้คนอยู่ตั้งเงี้ยนคน สิย่างในมือใดบุ หมอบอกหกอาทิตย์ประมาณหกอาทิตย์จังสิย่างได้โอ้คือโดนฮะ เพิ่นคุยสองสามมือขอไปย่างได้ดอก มันนี่มันที่สามยังย่างกับเพกกับเพก ไอ้ผัวขาตีพี่น้องเออ เต้นให้พวกเจ้าเบิ่งไม่ได้ดอก ขาเพิ่น ขาใหญ่ขางึง อืมแซ่บ ได้นั่นมา แล้วต้นมะกอกมาน้ำ ต้นมะงิกอ่ะ มากินยอดมันไม่ได้กินหน่วยมันสามพัน คันสิปลูกกินหน่วยมันน่ะ มันต้นสูงต้นใหญ่บ่เอา เพราะว่ามันต้นสูงต้นใหญ่ก็สิตัดกินยอดมันเอามะกอกนะพอมาเฮากินยอดเนาะมันจะออกไปแบบสมอำลำบ่ ปลูกกินยอดมัน ไม่ต้นมะกอกมาม่านั่น ต้นมะกอกต้นหนึ่ง ต้นอัน ผักขา ต้นหนึ่ง ต้นผักหวานบ้านสองต้นผักหวานป่าบ่มีอยากได้ผักหวานป่าผู้ใดมีผักหวานป่าอยู่ออสเตรเลียเมลเบิร์นนะ หรืออยู่ทั้งควีนแลนด์ทั้งออสเตรเลียเนี่ยบอกเย็นผู้ใดเลยเย็นผู้ติดสั่งอืม คันสั่งจากเมืองไทยมามันส่งมายากมันส่งเพิ่นว่าให้เอาเขามามั้ง อืม พยายามเป็นกระโหลก อืม นั่นเป็นแมงเป็นหนอนอืมเอาแมงเอาหนอนเอาเชื้อโรคมาเข้าประเทศเพิ่นนะมันส่งจากเมืองไทยมันไม่ได้อืม แฟนคลับบอกว่าสิส่งมาให้มันส่งมาได้เชื้อโรค แฟนคลับบอกว่าเนี่ยสิส่งจากบุรีรัมย์ ซื้อเพิ่นไงเพิ่นมีเม็ดเมล็ดมีเมล็ดมีหนึ่งส่งมาส่งมาพอดีตายพอดีอืมเห็นปะ ส่งมาจากเมืองไทยส่วนสิฮอดก็เป็นสามทิศสี่ทิศเป็นเดือนพุ่นเนาะมา แซ่บ ตายพอดีต้นมะกวาน แต่ว่าสิ่งสำคัญ มันส่งส่งเข้าประเทศออสเตรเลียยาก ส่งเข้าบ่ได้ เพิ่นบ่อนุญาตนะ รัฐบาล เฮาเอาออกไปได้เด้เฮาเอาของออกจากประเทศออสเตรเลียได้เด้แต่ว่าคันเราสิเอาของเข้ามาในประเทศจากประเทศไทยมาออสเตรเลียมันเข้ายากเนาะอืม อืม แซ่บ นี่จะพูดได้ฮอด ต้นผักเกษตร ต้นกระถินนะกระถินผักเกษตรบ้านเฮาไหม แล้วนะต้นหนึ่ง แล้วก็ ต้นมะเขือพวง มะเขือพวงต้นหนึ่ง แล้วก็ ต้นแค่ต้นหนึ่ง มันต้องได้ปลูกได้เอาใส่กระถางไว้ พุ่นอ่ะ ช่วงหน้าปลูกต้นไม้เผื่ออันสิปลูกมันสิเข้าหน้าหนาวคำปลูกต้นนี้มันสิตาย เอามาตั้งไว้ซื้อยันมันหมดไง ยันเพิ่นขายหมดก่อนไงก็ได้สั่งมาไว้ซื้อ สั่งมาใส่กระถางใบโซ่ซื้อ เอาไว้ในโรงรถ ยามเมื่อคืน ยามแบบว่า หมอกมันลงอีหยังสินะ ยามหมอกมันลงหรือว่ายามแบบว่ามันหนาวโพดในโรงรถนะเอาเข้ามาในเฮียนยามคืนอ่ะเพราะยามคืนเขาเปิดฮีตเตอร์ไง เปิดฮีตเตอร์ มันจะอุ่นๆ อืม แซ่บ ตำถาด มัน เอาเข้ามาในเฮียนก็สิเปิด เนี่ย คาร์บอนไดออกไซด์บ่อืม ทั่วเฮียนเนี่ยแบบ กินอะไรนี่อืม ผักมันหลาย กินบ่ถึก หวาน อืม แซ่บ แล้วมันพริกเป็นหน่วยค่ะ กงกงกงกด อันนี้เผ็ดถึงมันแกเผ็ด ลูกผักบ้านเฮาหวาน บัดนี้ได้ฉันพูดอยู่สวนไงพูด มันมีที่กว้างอยู่ สวนบ้าน มันกว้าง ปลูกต้นไม้ปลูกผักปลูกหญ้าไว้กิน